สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Bike Garage จรัญ สามสี่ นะคะ วันนี้มีสินค้าขายดีของทางร้านมาแนะนำนะคะ เป็นกระจกห้าเหลี่ยมขาสั้นหน้าร้านตอนนี้มีสีดำ สีทอง สีแดง สีน้ำเงินนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท เป็นงานเกรด A นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเปิดกล่องให้ดูนะคะ ว่างานเป็นยังไง สินค้าตัวจริงนะคะ อันนี้จะเป็นกระจกนะคะ แล้วก็มีน็อตแถม มีหกเหลี่ยมแถม อันนี้จะเป็นขายึด เป็นสองตัวนะคะ แล้วก็เป็นพวกน็อตที่แถมให้ อันนี้งานตัวจริงนะคะ ที่แกะให้ดูออกจากกล่องเลย กระจกไม่หลอกตานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อทางเพจ Facebook หรือช่องทางอื่นๆได้นะคะ ของทางร้านเลยค่ะ